อันนี้ใช่ไหม ที่โน่นนั่นนี่เหรอ
มาแล้ว มารับกระติกหน่อย ทำการกู้กระติกมาแล้วเรียบร้อย เพราะว่าได้ทำการทำกระติกท่านหล่นไป เอามา
คุณจะเอาไปข้าง
เจ้าขึ้นไปได้
แล้วนี่นะ
พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาส่งของ บ๊ายบายพี่น้องค่ะ เฮ็ดเวียกให้เพิ่นอีกแล้ว <laughs> ดื้อหลายพี่น้อง เจ้เปิ้ลสายฮาดื้อหลายเบิ่งเนี่ย เอากระติกเพิ่นมาเล่นพี่น้องเอ้ย เล่นไปเล่นมากระติกเพิ่นลอยไปฮอดพุ้น ได้ไปนำกระติกซอยเพิ่นเนาะ ว่ายังไงเพิ่นไปแล้วนะพี่น้องค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ ม่วนม่วน ยาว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 
ฝากกดติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮา
ค่ะ ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮาในเด้อพี่น้องค่ะ เจ้เปิ้ลสายฮา ว้าว ว้าว
มาแม่เลยตก แค่นี้แหละค่ะ